บอกกิเลสมันตัวเดิม อดีตก็ตัวเดิมปีแล้วก็ตัวเดิม5 ปีแล้วก็ตัวเดิม ปีใหม่ได้ตัวเดิมไหม ตัวเดิมดูดีๆสิ การปฏิบัติก็ตัวเดิมหลักการเดิมหมด ที่พระเจ้าท่านตรัสท่านเดินไปพบรอยทางเก่า คือทางแบบก็คือทางเดิมคือมรรคมีองค์แปด แล้วมรรคแปดก็ไปเห็นสิ่งเดิม ก็ไปเห็นปฏิบัติเหมือนเดิมเห็นไหม มันมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้ จะปฏิบัติจะไปย้ายไปกี่ที่กี่สำนักมันก็ ถ้าปฏิบัติถูกนะมันจะเป็นเรื่องเดิม พระศรีอานมาตรัสรู้ก็สอนเรื่องเดิมเห็นภาพไหม ที่พระสารีบุตรบอกผู้เจ้าทุกพระองค์ทรง ละนิวรณ์5เจริญสติปัฏฐาน4และโพชฌงค์7ในการตรัสรู้คือใช้วิธีเดิมกันหมด ไม่มีวิธีใหม่ ไม่มีว่าเฮ้ยต้องไปหาวิธีใหม่เรียนไม่ได้ผลไม่มีมีแต่วิธีอยู่แค่นี้ และกิเลสก็ตัวเดิมคือละอวิชชาเหมือนเดิม ไม่มีเรื่องอื่น ถ้ามีเรื่องอื่นนะ แปลว่าผิด เพราะมันมีอยู่แค่นี้ มันมีอยู่แค่มรรคมีองค์8กับ เขาเรียกโทจาก37มันไม่มีเรื่องอื่นหรอกถ้ามีเรื่องอื่นมันผิดเป็นผิดทางแล้วเพราะว่าฐานบทมันอยู่แค่นี้ เขาชื่อนิพพานคามิมรรคไง มีอะไรบ้างนิพพานคามิมรรค นิพพานแปลว่าความจริง นิพพานแปลว่าความจริงทางให้ถึงความจริงก็มีข้อที่1คือถ้าแบ่งเป็นบท1หมวด2หมวด3หมวด4หมวด5อย่างนี้ใช่ไหมท่านไล่ให้เข้าใจง่ายไงหมวดหนึ่งก็คือกายคตาสติ ข้อเดียวได้ก็ถึงนิพพานแล้ว ข้อเดียวก็ถึงความจริงนะที่ท่านตรัสว่าผู้ใดเจริญกายคตาสติ เหมือนกับผู้นั้นนึกถึงมหาสมุทรผู้ใดนึกถึงมหาสมุทรก็เท่ากับผู้นั้นนึกถึงแม่น้ำทุกสายเพราะแม่น้ำทั้งหมดมันไหลลงที่มหาสมุทรนี่ไง นั้นกายคตาสติมันเป็นส่วนของวิชาทั้งหมดของปัญญาเห็นไหมถ้าเป็นนิพพานก็มันก็คือทางให้เข้าถึงความจริง อย่างเราไม่มีเราในผมขนเล็บฟันอย่างนี้นะ นิพพานมันคือการไม่มีราคะโทสะโมหะ ถ้าไม่มีตัวตนในผมขนเล็บฟันแล้วจะมีราคะกับใคร ถ้าไม่มีตัวตนในอุจจาระปัสสาวะตับไตไส้พุงแล้วจะโกรธใครล่ะมันจะโทสะกับใครโมหะ มานะที่จะไปเปรียบเทียบว่ามึงรู้ว่ากูเป็นใคร ฮะ ไปถ่ายอุจจาระเดียวกับพี่เนี่ยแล้วไปทะเลาะกันในถังส้วมมามึงอย่าเข้ามาใกล้อุจจาระกูนะมึงรู้ไหมวันนี้กูกินหูฉลามมานะ กูกินสเต็กกวางมาจากสวิตด้วยมึงแค่กินปลาร้าว่าไง อันนี้มานะที่บ้าไหม พุทธเจ้าก็เปรียบมานะเหมือนคนบ้า คือยกเอาสิ่งที่ไม่มีตัวตนมาแข่งกันนี่ไงใช่ไหม นั้นไอ้การละราคะโทสะโมหะเนี่ย จากกายคตาสติข้อเดียวมันก็คลุมทุกๆเรื่องแล้วไปมองข้ามไม่ได้นะ คนทุกคนประมาทนึกว่าโอ้ยดูกายเรื่องจิ๊บจิ๊บ มันมองข้ามมองข้าม มองข้ามคำสอนพุทธเจ้า เพราะว่าถ้าดูถึงที่สุดแล้วมันหาตัวตนในกายไม่เจอ ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันตับไตไส้พุงกระจายออกเป็นธาตุสี่ธาตุสี่ก็ไม่ใช่ธาตุสี่ คือน้ำมันก็ไม่ใช่น้ำมันเป็น H2O H2O ก็ไม่ใช่ H2O แล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ ที่จะไปมีราคะโทสะโมหะเห็นไหม ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็ชื่อสมถะวิปัสสนาเขาจะแบ่งเป็นหมวดหนึ่งแล้วก็หมวดสองอย่างนี้ นั้นสมถะต้องทำความสงบก่อนแล้วก็เจริญปัญญา ปัญญามันไม่พ้นที่จะเข้าไปเห็นความจริงใน กายในกายเป็นต้นแล้วกันนะหรือในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นอย่างนี้ ข้อที่สาม หมวดสองก็จะมีสองอัน ก็คือสมาธิที่มีวิตกวิจารกับสมาธิที่ไม่มีวิตกวิจาร ก็คือตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปก็เป็นนิพพานคามิมรรค คือในปฐมฌานเนี่ยเขาเข้าปฐมฌานเสร็จเขาไม่เท่าแบบฤาษีชีไพรสมัยก่อนนะ เขาเข้าเสร็จแล้วเขาเห็นขันธ์ห้าที่มันกำลังทำงาน เพราะว่ามันคือหลักการปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยถ้าพูดตรงๆแล้ว เขาทำจิตให้ตั้งมั่นแล้วก็หน่วงเอาขันธ์ห้ามาดู มันหน่วงเอาขันธ์ห้ามาดูแล้วเห็นว่าขันธ์ห้ามันพึ่งไม่ได้ มันคือรูปมันพึ่งไม่ได้มันไม่มั่นคงเวทนามันพึ่งไม่ได้ตัวตนในความจำมันพึ่งไม่ได้ตัวตนในความคิดมันพึ่งไม่ได้เพราะมันมีอยู่จริง ในวิญญาณก็ไม่พึ่งไม่ได้มันจะพุ่งไปที่พึ่งได้ทันที ก็คือความไม่ปรุงแต่งว่ามีตัวตนในขันธ์ห้านี่ไง ดังนั้นทั้งหมดเขาถึงต้องเอาขันธ์ห้ามาเห็นเป็นไตรลักษณ์แต่เห็นแต่ไอ้ขันธ์ห้าไตรลักษณ์มันพึ่งไม่ได้นี่เพราะจิตมันต้องการที่พึ่ง คือคนต้องการที่พึ่งคนทุกคนกลัวไม่มีที่พึ่ง หลวงพ่อสังเกตทุกคู่เลยนะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยกลัวจะไม่มีที่พึ่งแล้วเอาเขานั่นแหละเป็นที่พึ่ง แต่ไอ้เขามันพึ่งไม่ได้จริงนะนึกว่าเอาอย่าง ทุกคนเขาจะกลัวถูกทิ้งแล้วก็กลัวไม่มีที่พึ่งอันนี้เป็นทั่วๆไปที่สังเกตดูแล้วกันนะเวลาใครที่เขาคร่ำครวญเรื่องไม่อยากให้แฟนไปบวชเขากลัวเขาจะไม่มีที่พึ่งแล้วเขากลัวถูกทิ้ง บอกถ้าเธอไม่อยู่ฉันจะอยู่ยังไงคนจะกลัวอย่างนี้คนจะพูดอย่างนี้นะ กำลังพูดถึงว่าคนมันกลัวอะไร มันกลัวไม่มีที่พึ่งโยมมันกลัวไม่มีที่พึ่ง กลัวถูกทิ้ง พอมาเห็นมาสำรวจจริงๆแล้วเฮ้ยมันพึ่งไม่ได้นะไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันพึ่งไม่ได้ถ้าหวังจะพึ่งมันเนี่ย พระเจ้าเรียกว่าเป็นความพินาศท่านเปรียบเทียบเหมือนคนที่ไหลไปตามน้ำที่เทไปทางต่ำ แล้วก็ไปยึดเอาไอ้ต้นหญ้าข้างทางท่านถามว่ามันจะยึดได้ไหมไม่ยึดไม่ได้พระเจ้าข้าเนี่ยพระเจ้าก็เปรียบเทียบไปยึดเอาขันธ์ห้าเป็นที่พึ่งมันจะไปสู่ความพินาศนั้นอุปทานมันวิปลาสใช่ไหมมันเป็นทางผิดเป็นทางชั่วเป็นทางพินาศที่มันไปยึดเอาขันธ์ห้าเป็นที่พึ่งเนี่ยโยม เป็นความวิปลาสนี้เวลาภาวนา เขาก็โหน่งเอาขันธ์ห้าไปดูเฮ้ยมันพึ่งไม่ได้นะ เคยเจออะไรที่มั่นคงในชีวิตบ้างหน้าที่การงาน เคยเจอไหมหน้าที่การงานที่มั่นคงในชีวิตเคยเจอไหม ไม่มีหรอก ไม่มีไม่มีหลวงพ่อกล้ายืนยัน ไม่มีอะไรที่ไม่มีการงานไหนที่มั่นคง ไม่มี วันหนึ่งโยมก็ต้องปลดเกษียณก็ต้องทิ้งมันไปเพื่อนในที่ทำงานมันก็ไม่มั่นคงว่าตอนอยู่ด้วยกันมันก็อิงอาศัยเขา เป็นเจ้านายบางเขาเป็นลูกน้องมาพอเลิกมามันก็ไม่ได้ใช้กันแล้วมันไม่มั่นคง พูดตรงๆนะ เพื่อนมิตรภาพต่างๆมันก็ไม่เห็นมั่นคงเลยแต่ถ้าไปหวังพึ่งสิ่งภายนอกนะโยมเสร็จแน่นอน คิดว่าพึ่งได้ตลอดไหม นะ จะเปรียบเทียบเรื่องสิ่งที่จะพึ่งแล้วมันมั่นคงโยมภาพไหมมันหาไม่เจอ แต่พอเจอธรรมะโดยเฉพาะสุดยอดอันนี้เจอที่พึ่งแล้วเจอความมั่นคงแล้ว นิพพานที่มีชื่อว่าเป็นที่พึ่ง ก็คือความจริงโยมไปเป็นที่พึ่งแล้วความเท็จมันพึ่งได้ไหมล่ะ ความเท็จพึ่งได้ไหม ความปรุงแต่งพึ่งได้ไหมแต่งเรื่องซานตาคลอสมาพึ่งได้ไหม ไม่ได้หรอกโยมมันก็ได้แค่สนุกสนุกเดียวเดียวสำหรับเด็กๆแล้วกันนะ แต่งเรื่องซูเปอร์แมนพึ่งได้ไหม ไม่มีจริงหรอกโยม พูดถึงที่พึ่งนะมันไม่มีอยู่จริงหรอกเรื่องของความปรุงแต่ง คือเวลาภาวนาอยู่แค่นี้ก็สมถะวิปัสสนา มันเห็นแล้วว่าไอ้ขันธ์ห้านี่พึ่งไม่ได้ตัวตนในความจำอันไหนที่พึ่งได้ถาวรนะโยม ชื่อใครในความจำที่พึ่งได้ถาวรไม่มีเพราะเขาไม่มีตัวตนจริงนั้นจะเข้าอยู่ในความจำเป็นไปไม่ได้ วันหนึ่งมันก็ต้องหายไป ตัวตนในความคิดอันไหนพึ่งได้ถาวร ไม่มีในนิพพานมีชื่อใครในความคิดไหม เห็นไหมความจริงมันไม่มีโยมไม่มีชื่อใครในความคิดอันนั้นเราพึ่งได้จริงๆ อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆนะว่าหลักการภาวนามีอยู่แค่นี้ ทำจิตให้ตั้งมั่นแล้วหนูเอาขันธ์ห้ามาดูเพราะว่าขันธ์ห้ามันพึ่งไม่ได้มันไม่มั่นคงจิตมันจะพุ่งมาที่ต้องการที่พึ่งจริงๆเพราะทุกคนต้องการที่พึ่งมันจะเพราะว่าไอ้ความไม่ปรุงแต่งเนี่ยมั่นคงที่สุดแล้ว ไอ้ความปรุงแต่งไม่มั่นคงอันนี้เขาเรียกว่าสมถะวิปัสสนานะที่เป็นนิพพานคามิมรรค แล้วก็ พูดถึงเรื่องของสมาธิที่ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป เขาก็พิจารณาเหมือนเดิม เอาขันธ์ห้ามาพิจารณาแล้วมันพึ่งไม่ได้ก็พุ่งไปที่นิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เป็นต้น อันนั้นตั้งแต่ฌานที่สองขึ้นไปก็เหมือนกันเขาเรียก สมาธิที่มีวิตกวิจารแล้วก็ไม่มีวิตกวิจาร นั่นก็หมวดสาม หมวดสามก็จะแบ่งไว้สามอันนะที่มันคือไตรลักษณ์กันละพูดตรงๆ แต่เขาแบ่งมุมมองไว้ไงก็จะแบ่งเป็นสุญญตาวิโมกข์คือมองว่า เรียกสุญญตาสมาธิถ้าในพระสูตรตรงๆนะแต่มันความหมายเดียวกัน สุญญตาสมาธิหมายความว่ามันไม่มีมาก่อนเวลาทำสมาธิเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเอาอย่างคนเอา คุณหมอก็ได้คุณหมอบอกเพิ่งจะฟังธรรมะหลวงพ่อมา5 ธันวาเห็นไหมแต่ว่าเมื่อก่อนไม่มีวันที่4 ธันวาไม่มีชื่อหลวงพ่ออำนาจอยู่ในความคิดความจำคือมันว่างมาก่อนโยมเห็นไหมแล้วมันก็มามีขึ้นมีแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปอย่างนี้เขาเรียกว่ามันว่างมาก่อนเป็นสุญญตามาอย่างนี้แล้วก็ปรากฏมีแล้วมันก็ไม่มี อย่างเด็กๆที่มาที่นี่ก็เหมือนกัน ก็ไม่มีมาก่อนแล้วก็มีชื่อขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีทุกไปทุกขณะจะเป็นอย่างนี้หมดคือไม่มีแล้วก็มีมีแล้วก็ไม่มี อย่างนี้มีแล้วก็ไม่มีเรียกว่าสุญญตาสมาธิ อันนี้ก็เป็นนิพพานกับนิมรรค คือเขามองมุมอนัตตา อีกงานนึงก็เรียก อนิมิตตสมาธิมันเหมือนกัน นิมิตแปลว่าสัญญาหรือสัญลักษณ์ซึ่งมันไม่มีมาก่อนแล้วมันก็มีมีแล้วมันก็ไม่มีอย่างนี้เป็นต้นอันเดียวกันเห็นไหม แต่ว่ามันเปลี่ยนลักษณะมุมมอง อันนี้ก็เรียกว่าอัปปนิหิตตสมาธิ ไม่มีแล้วมันก็ มีความไม่คงที่แปลมาว่าเป็นทุกขลักษณะ เป็นเหตุปัจจัยแล้วมันก็ไม่มีอีกอย่างนี้ นี่เขาเรียกเป็นนิพพานคามิมรรคนะเป็นหมวด3หมวด4สติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4นะทุกคนก็รู้อยู่แล้วชอบคิดว่ามันยาก จะไม่ต้องไปเปิดตำราหรอกโยมบางหลักปฏิบัติมันอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้เอาหมวด5มีอะไร อินทรีย์5พละ5เห็นไหม หมวด7มีอะไร หมวด8มีอะไร มรรคมีองค์8ก็มีอยู่แค่นี้ เรียกนิพพานกับมิมรรครวมแล้วเป็น11วิธี ก็คือข้อที่1กายคตาสติใช่ไหมข้อที่2สมถะวิปัสสนาข้อที่3สมาธิที่มีวิตกวิจารไม่วิตกวิจารนะมันไม่ยากเลยหรอก ก็ข้อที่4แล้วกันนะ ก็เข้าไปเรื่องของสุญญตาสมาธิ อนิมิตตสมาธิอปริหิตตสมาธิอย่างนี้ในหมวด3หมวด4ก็ สติปัฏฐาน4แต่มรรคปัฏฐาน4อิทธิบาท4หมวด5อินทรีย์5พละ5หมวด7โพชฌงค์7หมวด8ปั๊บเป็น8มา11ทาง นะทั้งหมดมันไปลงที่เดียวกันก็คือเห็นความจริงนี่ไง พูดถึงว่าเรียนให้มันแล้วใจว่ามีอะไรมากกว่านี้หรอกถ้ามากกว่านี้ก็ผิดแล้วล่ะเพราะว่าพุทธเจ้าตรัสคำไหนก็เป็นคำนั้นว่าเรียกอันนี้เขาเรียกนิพพานคามิมรรค เป็นเรื่องในประหลาดที่เขาดัดแปลงก็ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก